ສະບາຍດີທຸກຄົນ, ມື້ນີ້ເຮົາມາພົບກັບ Khaenna ເນາະ, ເຊິ່ງວ່າມື້ນີ້ Khaenna ກໍຊິພາທຸກຄົນໄປເບິ່ງວ່າ ການວ່າລຸກຈາກບ້ານຂອງ Khaenna ນັ້ນໄປຫຼວງພະບາງ ອາດຈະເປັນແນວໃດ ແລ້ວກໍເຮົາກໍຊິພົບຫຍັງແດ່ໄປນຳທາງເນາະ. ມາເບິ່ງກັນເລີຍທຸກຄົນ, ໄປກັນເລີຍ. เอาแล้วนะครับทุกคน ตอนนี้ผมก็กำลังจะไปหลวงพระบางนะครับ กำลังจะกลับหลวงพระบางนะตอนนี้ ซึ่งระยะทางมันก็เริ่มฝนแล้วนะทุกคน เริ่มฝนแล้ว โอ้ย น้ำฝนนะทุกคน กำลังจะกลับนะครับ ซึ่งมีวัดด้วย สวยงามมาก ซึ่งผมกลับบ้านครั้งนี้ผมมาดูนะครับ มาดูทุเรียนด้วย แล้วก็มาดูน้องข้าวเหนียวด้วยนะครับ ถือว่าโอเค อบอุ่นมากทุกคน ผมก็ไปๆ กลับๆ นี่แหละครับ ยังติดเรียนด้วย แล้วก็กลับมาก็ถ้าอะไรช่วยพ่อแม่ได้ก็ช่วยนะครับ แบบนานๆ ทีมาครั้งหนึ่ง ขุมนะทุกคน ระวังนะที่มาเขตนอกเมืองอะ ขุมเยอะ นี่นะ โรงเรียนบ้านฝาย เริ่มฝนแล้ว โอเคอยู่ นี่นะทุกคน ฝนเริ่มตก นี่นะทุกคน สวนกล้วยเยอะมาก ไม่รู้ว่าสวนของ Khaenna จะเป็นแบบนี้หรือเปล่านะทุกคน เยอะจริงๆ โอ้ ขุมอีกแล้ว โดนขุมแล้ว โอ้โห ลึกมาก ผมไม่อยากจะบรรยาย นี่ธรรมชาติ ธรรมชาติของเมืองปากอูนะครับทุกคน โอ้ สวยจริงๆ ไม่อยากจะโม้ คนที่นำหน้าก็คือพี่โคราช สวยจริงๆ นะ ธรรมชาตินะ ทางนี้จะเป็นนา ทางนี้จะเป็นนานะครับ แล้วก็ทางนี้ก็จะเป็นน้ำนะครับ น้ำอู นี่ข้าว ว้าว สวยจริงๆ สวยมาก โอ้โห ไปแล้ว ไปเลย ฝนเริ่มหยุดแล้วนะทุกคน นี่วันหลังถ้าว่าแบบต้นข้าวแบบโตกว่านี้นะ ผมจะมาถ่ายให้ดูอีกครั้งนะครับ สวยมาก นี่นะ ทางกลับบ้านของ Khaenna นะ เป็นแบบนี้แหละทุกคน สุดยอด สุดยอด มาดูฝั่งนี้กันทุกคน นี่ไปเลย ว้าว ตรงนี้นะครับทุกคน เรามาถ่ายเพลง MV อ้ายเป็นทหารของพี่โคล่า จำได้ดี วิวแบบนี้ อ๋อ นั่นนะทุกคน จะเป็นแบบนี้นะ เราจะขี่รถไปตามสายแม่น้ำนี่นะ เลียบแคมฝั่งไปจนถึงนู่นไง ปากอูนั่นเอง ก็คือว่าไปถึงเขื่อนนั่นเองนะครับ ใครที่มาอยากมาแบบ ถ้าเป็นผมนะ ผมแนะนำให้มาแบบรถสามล้อ หรือว่ารถธรรมดาก็ได้ ที่มันมีกระบะหลังอะ นั่งแล้วก็ขี่มาเย็นสบายมากทุกคน ชมธรรมชาติ Khaenna ไม่ได้เอาหมวกกันน็อกมานะครับ เพราะว่าลืมไว้ที่หอพัก ก็เลยไม่ได้เอามา แต่ Khaenna ก็ใส่นะ ใส่หมวกอาดิดาสนะทุกคน นั่นคือบ้านจัดสรรนะทุกคน ฝนเริ่มมาอีกแล้ว ตอนนี้ก็ถึงบ้านปากแจกแล้วนะทุกคน นี่จะขายผลไม้แค่ตามทางนะ ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูแตงลายนั่นเองนะทุกคน เราก็ใกล้จะถึงเขื่อนแล้วนะทุกคน ตั้งแต่บ้านของ Khaenna จนถึงหลวงพระบางนะ 70 หลักนะ 74 หลักนั่นเอง รวมสัก 70,000 กว่าๆ นี่แหละครับ นี่นะทุกคน ก็เริ่มใกล้จะถึงแล้วนะ ใกล้จะถึงครึ่งทาง ก็คือว่าปากอูนั่นเองนะครับทุกคน เมืองปากอู ส่วนมากก็จะเป็นรถแบบนี้นะ ที่ประเทศลาว ที่ประเทศลาวเขาตอนนี้ก็ชอบวิ่งรถอะไร รถลากนั่นเอง ก็รถ 24 ล้อนะ 24 ล้อ หรือว่า 28 ล้อเนี่ย ชอบมากที่ประเทศลาวนะ เศรษฐกิจของลาวก็แบบนี้แหละครับทุกคน ตรงนั้นนะ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะครับทุกคน ผมจะอธิบาย แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นร้านอาหารนะ แต่ว่าตรงนู้นนะทุกคน ตรงนู้นทั้งหมดเลยนะ ก็คือสวนหญ้านั่นเอง สวนหญ้างัวนั่นเองนะครับ ที่เราเลี้ยงงัวทั้งหมดนั่นแหละครับ ทั้งหมดอยู่ นั่นไงครับ งัวนู่นนะ ตัวขาวๆ นู่นนะ นู่นนะทุกคน เลี้ยงงัวนะทุกคน เลี้ยงงัวแล้วก็วิ่งรถ ประเทศลาวตอนนี้ที่เป็นประชาชนเขาทำงานอยู่ มาดูพระอาทิตย์ตกกันครับทุกคน นี่ ว้าว สวยจริงๆ นี่นะ ระยะทางที่เราจะเดินทางกลับหลวงพระบางว่ามันมีอะไรให้ดู ในที่สุดเราก็มาเห็นเขื่อนแล้วนะ นี่ เขื่อนน้ำอู 1 นั่นครับทุกคน โอ้ย ลมแรง เรามาได้ครึ่งหนึ่งแล้วนะตอนนี้ทุกคน ໃຈ นี่มาถึงแล้วทุกคน เขื่อนน้ำอู 1 สวยมาก วิว ภูเขาสวยมาก นี่จะเป็นด้านล่าง นี่ก็เป็นบ้านคอนคำนะครับทุกคน ແມ່ນຢູ່ ບ້ານຄອນຄຳແມ່ນນະ. นี่นะทุกคน บ้านคอนคำ มีผาเยอะมากทุกคน หลวงพระบาง เอ้ย ยังไม่ถึงหลวงพระบาง มีผาเยอะมาก มีป่าไม้ตลอดทางเลย อ่ะ อันนั้นมันควันอะไร ตวดๆ โอ้ What are you do? นี่นะครับทุกคน วัดสวยงามมาก สาธุ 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 นี่ก็เป็นวัด วัดหยังเกาะ ไปต่อ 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 เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ คิดก่อน ฮะ อันกาย นี่ ป้ายนะ เดี๋ยวไปดูป้ายนะครับทุกคน ผมลืมแล้ว ห้วยตอง บ่แม่นติ บ่แม่น บ้านผาทึงนะครับทุกคน โอ้โห ทะลึง ทะลึงเลย ผาทึง ผาทึงนะ สมพอและมีแต่ผา นี่นะทุกคน กำลังจะทึ่ง ทึ่ง ทึ่งมาแล้ว โอ้โห เมฆ สุดยอด ถ้าอยากเห็นอะไรดีๆ นะทุกคน ต้องดูคลิปนี้ให้จบนะครับ อันแรกๆ ที่สำคัญสำคัญ เบสิกก่อนเลยก็คือขุมนั่นเองนะครับทุกคน ขุม เส้นทางของหลวงพระบางที่กำลังจะไปบ้านของ Khaenna ก็แบบนี้นะทุกคน นี่นะ เยอะ เยอะอยู่นะ มันจะมีเป็นบางจุดบางจุดนะครับ มะพร้าวเยอะมากนี่ และเราก็จะมาดูวัดนั่นเองนะครับทุกคน ว้าย สวยจริงๆ นะ นี่คือวัดหาดค้อนะครับทุกคน สวยอยู่ สวยอยู่ โอ้ ใบไม้ โอ้ ท้องฟ้ามืดครึ้มมากทุกคน ฝนเริ่มตกแล้วนะ ตกมาเป็นรถคันใหญ่เกิน ลมแรงมากทุกคน อ๋อ นี่นะทุกคน โอ้ย เริ่มแล้ว เริ่มแล้ว เริ่มตกแล้ว เริ่มตกนิดหน่อยแล้ว ลมแรงมาก โอ้โห สุดยอด โอ้โห เส้นทาง ลมแรงนะ ก็แบบนี้แหละครับ เอาละทุกคน ตอนนี้เราก็มาถึงขัวปากอูเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ถึงครึ่งหนึ่งแล้วนะ นี่นะครับทุกคน ค่อยๆ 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 ว้า ลมแรงมาก โอ้ย ลมแรง โอ้ อุบ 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 จอด จอด จอดนี่ก่อน จอดนี่ก่อน ຢ້ານ. โอเค โอเค ອາໂຢ อ๋อ ฝนเริ่มตกเลย
ແຕ່ມັນຊິຟ້າວໄປ.